สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ วันนี้ครับ ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ไว้วางใจผมครับให้สมัครเป็นผู้แทนนายกเทศมนตรีนครโค้กครับ กี่ครั้งแล้วครับที่ทุกท่านต้อง โดนคนอื่นหลอก ผมครับนายตั๊กครับ จะไม่หลอกท่านแน่นอนครับ ลองคิดดูนะครับกี่ครั้งกี่หนแล้วครับ ที่เราต้องต่อแถว รอซื้อโค้กตอนอากาศเปรี้ยงๆไม่อาชญากรรมชัดๆ ดังนั้นถ้าท่านเลือกผมเบอร์2ผมจะมอบน้ำพุโค้กสูงเท่าตึก3 ชั้นให้กับท่าน และแล้วท่านก็จะไม่ต้องรอซื้อโค้กอีกต่อไป
เลือกเบอร์ 2 ตั๊ก บริบูรณ์ ลงทะเบียนเป็นพลเมืองชาวโค้กได้ที่ www.cokeincrediblecity.com